สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววินเทจสตอรี่นะคะ นี่เราเห็นลูกแมวนะ เอฟ ซี น่ารักมาก เห็นไหม แมวนี่สองตัวมันกำลังจะทำอะไรกันเนี่ยนี่ยังไงตัวหนึ่งอยู่นู่น เฮ้ยเมื่อกี้เห็นมันนั่งอยู่ จะไปไหนมานี่ มานี่ อีกตัวหนึ่งอยู่นู่นสีเหลือง มานี่แล้ว ซูมให้ดู นี่ค่ะ เอฟ ซี แมว เหมือนกำลังจะมันจะกำลังจะมาหาตัวนี้หรือเปล่า มันเห็นสาวินมันก็เลยอาย มันเลยไม่กล้ามา นี่ไงอีกตัวหนึ่ง เห็นไหม ตัวนี้น่ารักมาก เนี่ย ไปไหมไปอยู่ด้วยกันไหมเอ่ย เฮ้ยน่ารักนะ เดินแล้วเดินแล้วเดินแล้ว มาหาแล้วมาหาแล้วโอ๊ยไม่กลัวนี่ เอาไหม เอาหรือเปล่าอุ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปไหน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  อุ้ยน่ารักนะมีคิ้วด้วย เป็นอะไรตรงตรงคิ้วน่ะเป็นดำๆมีปลาหรือเปล่า อ๋อมันจะไปหาแมวตัวนั้น เป็นแม่ลูกกันหรือเปล่าหึ อ๋อคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามสาววิเทจสตอรี่ด้วยนะ เจอแมวนะคะ เอฟ ซี นั่งทำอะไรตรงนี้วะหึ ไปกันนะ กลับกันนะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ ไปละ